อากาศสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านอยู่กับผมช่อง YouTube พี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับ คลิปนี้ก็จะออกมาขอบคุณพี่ๆที่ติดตามช่อง YouTube ผมก็ได้ทำช่อง YouTube มา 1 ปี มาสรุปรายการช่องเนาะ รายการช่องผมก็ทำ YouTube มา 1 ปี ทำ YouTube มา 1 ปีก็มีคนติดตามอยู่ 388 คน วิดีโอที่ทำ 317 รายการ ก็คลิปนี้ก็มาขอบคุณเนาะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดเป็นระยะเวลาเปิดช่องประมาณ 1 ปีครับผม นี่ครับผมเปิดมาแล้ว 1 ปีครับผม ช่องของผมเปิดมาแล้ว 1 ปีก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามกันทุกท่านนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องพี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่ง ก็ผมก็อยากจะฝากผลงานของผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาว YouTube ชาว TikTok ทุกท่าน ผลงานอาจจะออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็ผมพยายามทำเต็มที่สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆเลยที่ช่วยกันโปรโมททาง YouTube ไม่ว่าจะเป็นช่องพี่สุริยาพาบรรทุกก็ช่วย ช่องนายหกล้อนายโต้งก็ช่วย แล้วมีช่องไหนหลายๆช่องที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ ช่องสวัสดิ์สุขสวัสดิ์เทเลอร์ซิ่งนี่ก็ช่วยกันดันขึ้นมาแล้วก็ตีหกล้อซิ่งนี่ช่วยกันมานะครับนายตีหกล้อซิ่งช่อง ช่วยกันดันขึ้นมาครับผม ก็ยังไงก็ผมหลังผมได้ลงคลิปมาเป็นเวลา 1 ปี 388 คนติดตามกับอีก 317 คลิป ผมก็พยายามจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ได้ดีที่สุด ก็มาขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่าน ที่ช่วยกันรับชมและติดตามกันมาโดยตลอดไม่ทิ้งกันนะก็ขอขอบคุณมากจริงๆขอบคุณจากใจผมเลยครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ แค่อยากจะออกมาขอบคุณครับ ผมช่อง YouTube เล็กๆช่องหนึ่งหวังว่าจะไปให้ถึงฝันเหมือนคนอื่นเขามั่งนะครับ ผมก็ทำทุกวันทำไปเรื่อยๆทำจนเป็นติดเป็นนิสัยแล้วครับ ตอนนี้ได้พยายามทำคลิปออกมาเป็นติดเป็นนิสัยเรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าพี่น้องทุกคนจะสนับสนุนผม ให้ไปถึงฝันเหมือนกับช่องอื่นๆเขา เพราะได้ข่าวมาเมื่อวานนี้ หกล้อในโต้ง ได้ไปถึงฝันแล้ว ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ทุกอย่างแล้ว เขาก็ไปถึงฝันแล้วครับ ผมก็อยากทำความฝันของผมให้เป็นจริง เหมือนพี่ๆน้องๆคนอื่นเขาทำกัน เขาผ่านกัน ถามว่าผมท้อไหม ผมก็ท้อนะ ที่ว่าทำมา 1 ปี ผมก็ท้ออยู่ครับ แต่ผมไม่ถอยครับผม เพราะว่าผมสู้จนไม่ว่ากี่ปี ผมก็จะไปให้สุดครับผม อีกช่องหนึ่งพี่คำศรีช่วย ช่องคำศรี คำศรี Channel ก็ช่วยผมมาโดยตลอดต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกช่องที่ช่วยกันดันมาโดยตลอด ก่อนจากคลิปนี้ไปก็ขอฝากไว้สักนิดนะครับ รักผมชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง ช่วยเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หวังว่าพี่น้องทุกคนจะสนับสนุนผมช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งช่อง YouTube หวังว่าจะให้ผมถึงฝัน ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า ไม่ปีหน้าก็ปีถัดไป หวังว่าผมจะไม่ท้อครับ ถ้าฝันผมยังไปไม่ถึงฝัน ผมจะไม่ท้อครับผม ครับผมก็ขอฝากพี่ๆน้องๆทุกคน เหนื่อยนะ ถามมันเหนื่อยนะ ถามว่าเห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ เราก็อยากเป็นเหมือนเขาอะอยากดังอยากอะไร เพื่อสานฝันให้ตัวเองครับผม โอเคครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคน ขอบคุณจากใจจริงครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม